สวัสดีปีใหม่ 2569
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year 2026 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ท่าน้ำท่าพระยาสาย แม่น้ำบางนาราอำเภอเมือง
ที่เมืองนราธิวาสนะคะ
วันนี้เราจะมีการทำบุญใส่บาตรต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขออวยพรให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ตลอดปีและตลอดไปนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับ
วันนี้มาอยู่กับบรรยากาศ สวยๆนะคะวันนี้ ดูสิคะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยบรรยากาศที่สดใสชุ่มฉ่ำกับสายน้ำนะคะ สวยงามมากเลย
นี่คือ แม่น้ำบางนารานะครับ ที่เห็นอยู่ไกลทางโน้นก็คือทะเลอ่าวไทย เป็นปากน้ำนะครับ สิ้นสุดของแม่น้ำบางนารา ฝั่งด้านโน้นก็จะมี พระบรมฉายาลักษณ์
โอ้ยแสงแรกของวัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินีนะครับ
โอ้ยภูเขาสวยๆสวยจังเลย
ภูเขาด้านโน้นนะครับก็คือ เป็นภูเขาตันหยงซึ่งเป็นที่ตั้งของพระตำหนัก ทักษิณราชนิเวศอยู่ริมทะเลอ่าวไทยนะครับ